ค่ะก็ฝนศนันธฉัตรนะคะในเรื่องอาตมาฟ้าผ่ารับบทเป็นจวงค่ะจวงก็จะเป็นสาวน้อยที่คลั่งรักค่ะซึ่งคนนั้นก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากพี่ปักเป้าหรือว่าพี่ป๊อปปองกูลนั่นเองค่ะ
ข้าขอสาบานต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซข้าจะรักจวง จะมีจวงคนเดียวตลอดไป หากข้าผิดคำสาบาน ขอให้ฟ้าผ่าทันที
พี่ปักเป้าในเรื่องก็คือจะหล่อมากแล้วเราก็จะแบบรักเขาเหลือเกินแบบตัวนุ่มน่ารักน่ากอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็ทนกันไม่ได้ค่ะ <laughs> มันก็ขำกันเองอะค่ะในหนังเนี่ยคือมี love scene แล้วคือพี่ป๊อปก็จะมองหน้าก็จะทำตาปิบๆแบบว่าไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันพยายามจะโรแมนติกแต่มันก็จะหลุดขำกันเองอะไรเงี้ยบางซีนก็แบบทำใจไม่ได้ <laughs> ก็สำหรับเรื่องอาตมาฟ้าผ่านะคะก็เข้ามาในช่วงแบบเทศกาลพอดีเลยแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ต้องสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูแน่นอนมีตับใหม่ๆมาให้ประชาชนได้นำไปใช้ต่อรับรองว่าทุกคนที่มาดูอาตมาฟ้าผ่านะคะก็จะได้เสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วก็แน่นอนขอฝากภาพยนตร์อาตมาฟ้าผ่า 6 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ